วิลเลียมคัมดิสเฟย์วิลเลียมคัมดิสเฟย์เ้ยเห็นข้างหลังแล้วอยากเห็นหน้าเลย <laughs> อ่าวิ่งหนีแล้วจ้าวิ่งออกถนนใหญ่ <laughs> Kikaboo <laughs> Shall we go that way? Huh? หาทางออกอยู่นะเนี่ยคิดว่าโอ้สแกเวลี่ยม วิลียมโนลิปิดลิปิดเฮ้ยไปเจอถนนประตูออกแล้วลิปวิ่งจับแม่เรียบกดได้ไปกดได้ไป Go that way. No, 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 no. In, in, in. In, in that way. In that... Oh, bus, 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 bus. Bus, bus.